อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
นี่ทุกคนจิกเปล่าๆก็กิน ไม่ต้องเป็นเหน็บอุ้ยอุ้ย นี่มันเหยื่อเอ็มวิปนะทุกคน ตัวแรกค่อยๆเล่นไปก่อน ปลามใหญ่อะครับ ดอกใหญ่กับเหยื่อเอ็มวิปเอาแล้วไงสวยแล้วไง สวยแล้ว ออกอย่างเดียวเลยอะ อะไรวะเนี่ย คือดูดูครับ ไปซะแล้ว
วาวุ่นนะ
เฮ้ยทำไมไปลอยตรงนู้นวะน่ะ โอ้โหพี่วี นะครับก็สวัสดีนะครับมึก Eik Kingfisher ตกไม่เก่งจะตกทุกอย่างนี่ เดี๋ยวนี้อยู่ที่คุระบุรีนะครับกับเรือพี่วีมหาชัยนะครับที่เดิมนะครับ กี่ทุ่มนี่ สี่ทุ่มครึ่งนะครับป่านไหนออกป่านนั้นนี่นะครับตามคอนเซ็ปต์พี่วีนะฮะวันนี้เรามาแบบว่าหลงๆเลยนะครับผมมืดๆเปิดทริปกันแบบมืดๆเลยนะครับแล้วเราจะเดินทางกันแบบมืดๆอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะมาดูกันนะครับว่าพี่วีนะครับขับเรือกลางคืนเลยนะครับแล้วก็เช้าเดี๋ยวเราได้ตกกันเลยแน่นอนนะครับทริปนี้เดือดแน่นอนนะครับสำหรับเราเจ็ดคน นะฮะเดี๋ยวก็ไปเดินทางกัน
อ่าปลดเชือกแล้วดันออกนะครับ
นี่มาแล้วพี่วีมาแล้วปลดเชือกนั้นออกแล้วทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้น ไปเดินทางกัน
A few moments later.
เช้าแล้วทุกคนนี่แล้วถึงแล้วนะครับหมายแรก ตอน แปดโมงครึ่งนะฮะทุกคนหลังจากวิ่งมาเมื่อคืนนะครับค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับหมายนี้นะครับ
พัดลม
ชุดเชิ้ตอะไรเราก็ยังไม่เปลี่ยนเลยหัวฟูอยู่เลยนะครับนอนมาวันนี้เลยนะครับไปจิกกันทุกคน น้ำกี่เมตร
อ่ะจิ๊กเลย
น้ำกี่เมตรครับพี่วี
ตอนนี้เก้าสิบสี่ อันนี้อยู่ขอบอยู่
อันนี้เราใช้นี่ก่อนนะฮะสองร้อยกรัมใส่ไว้เมื่อคืนนะครับเหยื่อ
ใกล้เคียงกันเหนียวแค่เหนียว
เอ็ม บี ซี นะครับในสตูดิโอแล้วก็ ซี ที ขับแมนนะ ใครถนัดไฟฟ้าก็ไฟฟ้าไปนะฮะ น้ำเก้าสิบกว่านะครับแต่เหยื่อสองร้อยนะ อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
นี่ทุกคนจิกเปล่าๆก็กิน ไม่ต้องเป็นเหน็บ
อ่ากาแฟใครอะครับกินก่อนเลย
นี่ไม่ต้องเป็นเหน็บทุกคน อุ้ยของใหญ่ด้วยทุกคนปลาขวาปลาขวาทุกคนอุ้ยอุ้ย นี่มันเหยื่อเอ็มวิปนะทุกคน ตัวแรกค่อยๆเล่นไปก่อน ปลามใหญ่อะครับ อะไรเอ่ย
กระมงครับ
ไม่ใช่ครับด็อกครับ ด็อกใหญ่กับเหยื่อ เอ็ม วิป โอเค very good
บ้า บ้า
โอ้ย โอ้ยตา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 ยแล้ว
โอ้โหได้แต่ตัวดูดูไซส์โอ้โห
เอาผมได้ปลากิน
ไหนดูดิเพื่อนโอ้โหดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยโอ้โห
นี่เพื่อน
งาน
แต่อันนู้นนะปลาเกมฮะ
มานะครับ
เอ็มสมายนะครับหัวจิกนะฮะเดี๋ยวจะมีขายแล้วเพราะว่าเราไปช็อปมาแล้วเดี๋ยวเหลือปุ๊บเราไปขายเลย <laughs> เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยขาวแงมาแล้ว ด็อกอีกแล้ว
ด็อกเหรอ
ด็อก
ไซส์เดียวกันถ้าเป็นด็อก
เฮ้ยงานเข้าแล้วไงงานเข้าแล้วงานเข้าที่ล้าวเป็ด ออกยาวเลย เย้
ถ่ายรูปหน่อย
แข็งใจ
อือหืออือหือ
ก็เอาอะไรแบบนี้
อือหืออือหือ เฮ้ยมีเถียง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  โดนแล้วว่าเหลือครึ่งตัวละงานนี้
ของแท้
ของแท้เพื่อน
ของแท้
ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับกับหัว M Smile นะฮะนี่นะครับ
มีขายนะครับร้าน Kingfisher สาม
มี Kingfisher มีขายครับผม
หัวจิกสองร้อยห้าสิบกรัมครับเอ็มสมายครับ
โอ้โห
ไอ้คุณคุณ
สุดยอด
ใครไม่สดแต่เราสดสดจีด้วย
ติดสดไม่อดตายนะฮะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ย
ไปแล้ว
อย่าเอ้ยปล่อยปลาจังเลย เอาแล้วไงสวยแล้วไง สวยแล้ว ออกอย่างเดียวเลยอะ อะไรวะเนี่ย เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว เอาแล
ไปอ้ย่างเดียวเลย
ว ออกอย่างเดียว
ไหลเป็นน้ำ
ไหลเป็นน้ำ จะใส่อีกไหมเนี่ยเบรก ขึ้นมากลางน้ำเลยเมื่อกี้
เขากลับมาแล้ว
สัวเข้าไป
เพชรธันวา ไม่กินเขาก็เลย
คือดู ดูครับ ไปซะแล้ว
วาวุ่นนะ
นะ
คน โอ้โหพี่วีแม่นเป๊ะเลยอ่ะ
ปากว่างเหรอ
ปากกว้างอะไรอ่ะ กีบแข็งมาเชียว เฮ้ยทำไมไปลอยตรงนู้นวะน่ะ โอ้โหพี่วี
โคตรใหญ่
โคตรเบลเลอร์อ่ะ อุ้ยหมิ่นด้วยหมิ่นด้วย ตีจะหลุดแล้วตี เข้าปากเลยเพื่อนปล่อย โอ้โห ทุกคนดู โอ้เอ็มจิกโคตรใหญ่ โคตรใหญ่โคตรสูงโอ้สี่สิบได้
เอ็มจีครับผมร้อย
เอ็มจีครับผมโอ้ ยยกนี่เต้
บางโคตรดัก
บอกยังยังยังเชื่อกูอีก
ตอนนี้ กำลังดูหนังชีวิตของพี่นัทอยู่สามร้อย
สามร้อยแต่หมายถึงสายอะมีแค่สามร้อย สายสามร้อยหมดไปสองร้อยแล้ว
เอามาเล่นอันดามันนะครับต้องถอยเรือตามนะครับตอนนี้นะ อย่างสืดอย่างสืด ใส่เข้าไปอีกเบรกอะ
ใส่ไปแล้วใส่จนตึงแล้ว
ไปซ้ายทางนี้เหรอซ้าย
ขวาไปเงี้ยไปเงี้ย
ขวาเรือครับ เนี่ยชุดอุปกรณ์ไม่ถึงนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเนี่ยบอกแล้ว
โดนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ ไปเลยถอยไปเรื่อยๆเร็วหน่อยก็ดี
ช่วงระหว่างรอคุณนัทอัดปลานะครับเราก็ใช้เหยื่อคิงนะครับมาแครสนะครับทุกคน นี่นะครับเหยื่อคิงนะครับทำงานแล้ว ตีไม้เดียวโดนเลยทุกคน คราวนี้เราเก็บปลาเหยื่อครับเป็นพวกปลาโอ ที่เหยื่อคิงยูฮู
นั่นแหละเล็ง ก็ปิดเบรกแน่นเลยอ่ะ
ใส่เข้าไปอีกเบรกอะ
ใส่ไปแล้วใส่จนตึงแล้ว
เนี่ยชุดอุปกรณ์ไม่ถึงนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเนี่ยบอกแล้ว
โดนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
เรียบร้อยนะครับอะไรครับเนี่ยยามากา เรียบร้อยไปนะครับ ชั่วโมงหนึ่งโบ๊ะเสร็จดังแป้ง อุ๊ยโดนเลยอ่ะ ไอ้เชี่ย กลางน้ำ อุ้ยเรียบร้อยบึ้ด อุ้ย เรียบร้อย ไปแล้วเอ็มวิปสามร้อย เบรกสูงไปหน่อย เรียบร้อย เอาแล้ว อู้ yellow เว้ย yellow ใหญ่เว้ย Yellow Yellow ใหญ่หรือเปล่ามาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน ซี ที ครับแม่นนะครับหนึ่งสาม Yellow yellow วู้ฮู้นี่นะครับ yellow ไถประมาณสิบกว่าโลแล้วทุกคน
เรียบเลยครับน่าจะหัวเสี้ยม
เออหัวเสี้ยมใหญ่เหอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยเรียบร้อย โอ้ย
Run.
อุ้ยเรียบร้อย อุ้ยเรียบร้อยไปแล้ว ขาด โอ้ หายแล้วทุกคน ขาดไปสอง โอ้ย สปีดลิงก์ระเบิดนะทุกคน
เนี่ย
ดูนี่จะหลุดอีกไหม ดูนี่จะหลุดอีกไหม โอ้โหเป็นไงจิกจิกหัวเสียมครับผม เอ็มจิกบัลเริ่ม โอ้โห
เรือลำนี้ไม่มีเด็กเรือนะครับช่วยเหลือตัวเอง
ให้คุณเพชรธันวาดูหน่อยไหมว่าคืออะไรเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
โอ้ยกินจิกด้วยทุกคน จิกเปล่าๆไม่มีเหน็บนะฮะ เอ้ยเอ้ย ชิบ ไม่ปล่อยนะลูกดอกนี้ โอ้ย
แก้ให้
สงสัยต้องติดเครื่องแล้วแหละพี่วี
ทำไม
ออกไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้ย โอ้โห เละละ เละละทุกคน เอ็มจิกนะครับมีขายที่ร้านครับ โอ๊ยโอ๊ย อุ้ยนั่นไง เรียบร้อย ระเบิดดิพี่ โอ้อยู่ตรงนี้เอง อีกนิดเดียวเองอะช็อกระเบิด โอ้ย อีขอเบิ่งหน่อย
หลุดหรือขาดว่าเราเนี่ย
ไฟฟ้าขึ้นอีกแล้วทุกคน เฮียต้องใช้ตะขอ แอมโอ้ย
นี่ เดี๋ยว
โอ้ยตามพี่เคนกันพี่เคนกันต่อทุกคน
จะถึงจะถึงแม่งรถอีกแล้ว
ด็อกด็อก
ได้จัง
ด็อกหรือ จี ที วะน่ะ เออไปกันเดิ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 น มาแล้วทุกคน
มางี้เดินมางี้เดินมางี้มางี้อุ้ยอย่ามางี้เดินมางี้พี่เคนเดินมางี้เดินมาผม
โอ้ ย โอ้ย หัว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 
เดินมาผมดอกใหญ่ดอกใหญ่
ไหนดิไหนดิ
หัวจิกเอ็มสมายนะครับ
เอ็มสมายนะครับเฮ้ย ผมว่าแม่งไซส์นี้ทั้งนั้นเลยที่โดนโดนขาดอ่ะ
ของแท้
แต่เบาเบากว่า จี ที ผมเอาจริง
ระวังคันนะครับ
สุดเฟี้ยวเฮ้ยเฮ้ยตีตีตีปลากิน
อ่าโอเค จับเลยขึ้นมาอย่างนี้นะ
แหลกเหลวกันหมดแล้ว เหยื่อ cast เหยื่อ jig หกสิบกรัมนะฮะของคิงนะครับ ตีไปโดนเลยนะครับทุกคน ใช้ง่ายนะกกก็กินแล้ว นี่เรามา cast หาปลาเหยื่อ ผมต้องหาปลาเหยื่อให้เพื่อนผมก่อนครับ
นะ
เนี่ยพี่
ไหน
บอกแล้วอย่าให้ผม cast ผม cast
แล้วมาแล้วอะไร
cast อาชีพ
ปลาฟังปลาฟังใหญ่ใช่ไหม
ปากกว้างใหญ่พี่เบลเลอร์เลย โอ้ยไซส์สิบครับผม
ฮะ
ไม่ต้องชั่งรวมรอกไปด้วยพี่ รวมรอกรวมตะกั่วไปด้วย สุดยอดโอ้ยเราก็ตื่นเต้นเลยดิเฮ้ยฝั่งนู้นเขาไม่มีปลา ชิว โอ้โห ชิบหายแล้วโดนงาน พี่วีผมโดนงานพี่ น่าจะเป็น yellow นะครับเหยื่อคิงนะครับเหยื่อคิงหกสิบกรัมเองทุกคน พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์มีเหยื่อคิงย่างพี่พงษ์นี่ เห็นเขา cast อยู่นานแล้วนี่ คือไม่อยากจะ cast อ่ะมันโดนทุกไม้อย่างนี้แหละ แต่ทำไงได้เดี๋ยวเพื่อนไม่มีเหยื่อ โอ้ยไม่น่าไปลึกเลย อย่าบอกนะว่าปลาหน้าดิน ยังกิน cast มีเกล็ดด้วยเฮ้ยเต๋ มีเกล็ดว่ะเพื่อนโอ้ยหัวเสียมตัวเบ้อเร่อเลย แม่งกินเหยื่อ cast ทุกคนดูดิ เขาตกหน้าดินกันตั้งนานไม่กินนี่ cast หัวเสียมกินเฉย
ไอสัตว์มันไส้
เอ อจบเรื่อง วู้ฮู้ หกสิบกรัมนะทุกคนดู โคตรเบาแรงเลย โอ้โหดูดิขนาดหัวเสียมยังทนไม่ไหวอ่ะเอางี้ดีกว่า
A few moments later.
โดนแล้วครับ นี่นะครับ ของคิงแคทคิง โอ้ยโดนงานด้วยลูกพี่ หกสิบกรัมนะครับแคทอันดามัน โคตรเดือด ตีไปปล่อยจมนิดนึงนะครับแล้วก็กอได้เลย แล้วก็กอเลยกอก็โดนเลย กัดจะแทบจะผิวน้ำเลยนะครับตัวนี้ มันคืออะไร มันคืออะไร มาดูหน้าหน่อยสิ หลาบเลยตัวเดียว เมื่อยแล้ว กระมงจริงด้วย โอ้ย จี ที ใหญ่ มันไม่ได้มีฤทธิ์อะไรเยอะนะแค่ตัวมันหนักเกินมันใหญ่ต้านน้ำ ถึงแล้วช็อกแล้ว โอ้โห บาเลอร์บาเทอร์ เหยื่อคิงหกสิบกรัมครับเพื่อนๆ เบ็ดบนขาดเกลี้ยงหมดเลย โอ้โห โอ้โห
เคนเอาคีมา
เอาแนวตั้งดีกว่า
นี่เหยื่ออะไรครับเนี่ย
นี่มันเป็นเหยื่อคิงนะครับผมหกสิบกรัมโอ้โหเบ็ดบนไม่เหลือเลยนะครับเหลือสามทางตัวล่างตัวเดียวโอ้โหกับ จี ที ตัวนี้ไซส์ดีทุกคน โอ้โหสักยี่สิบแล้วจะได้นะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราจะปล่อยมัน โอ้ย ไป ไป bye bye เอามาเปลี่ยนมาใช้สตูดิโอสามสิบนะฮะ กับคันซีนิตนะครับ นี่เราก็ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับของ เอ็ม จี ก็จะโดน yellow yellow เล็กเอ้ยปะโอปะโอ ชูฮู
เหม็นไหมเลย
โอ้โหเล่นทะลอกเกือบไหมนะ
โอ้
โอ้โหเหม็นไหมเลยจริงโอ้โห
โอ
บัลเลอร์เล้ย แต่ว่าเป็นไฟฟ้านะครับหมดสิทธิ์นะฮะ ท่านกรรมการครับหมดสิทธิ์
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดครับ
หมดสิทธิ์ครับ
ไม่ได้ใช้เหยื่อเราใช่ไหม
จบนี่พี่เคนก็โดนเหมือนกันเราก็โดนด้วยเหมือนกันนะครับ ไล่เก็บปลาโออยู่ โอ้ดูหัวสั่นดูหัวสั่นโอ้โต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  ของเราไม่พลาดน่าจะเป็น yellow เหมือนกัน yellow โอเค เหี้ยฝูงเดียวกันเลย โอ้โหสีสวยอ่ะ ผมบอกแล้ว ปากกว้างจิกสนุก บอกแล้วจิกแม่งก็กินเฉยไหลเป็นน้ำอีกแล้วอะ ถึงพื้นกอเร็วๆหน่อยเลยพี่เคนมันกินเหยื่อ speed ปลาแม่งอยู่สูงโอ้ยเละเละบอกเลย โดนอีกแล้วปากกว้างลงไปซัดเลยพี่ แม่งใหญ่ด้วยดิเอายากอีก อยากจะหนีตัวใหญ่แม่งเจอตัวใหญ่ พี่พี่เคนกระโดดทุกคนดู โอ้ย นี่อะไรเป็นน้ำเลยกู ขึ้นแล้ว อู้เรียบร้อย
หลุดเหรอ
ขาด ขาด อากาศช่วงเย็นนะครับทุกคน คลื่นเรียบมาก ตอนนี้พี่วีกำลังจะพาเราไปทิ้งสมอนะครับเพื่อที่จะตกปลาหน้าดินคืนนี้กันนะครับ น้ำกับฟ้าจริงๆนะทุกคน อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะฮะอยากให้ทุกคนมาอยู่ที่เดียวกับผมนะฮะจะได้รู้ว่าธรรมชาติหรือทะเลพวกนี้มันสวยงามขนาดไหนนะครับความเงียบไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณนะมันทำให้เราอ่ะอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับได้ คิดทบทวนเกมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อที่จะไปปรับปรุงสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับมันไม่มีอะไรให้เรา มีเรื่องอื่นให้ดูหรือว่ามีโทรศัพท์ให้เราคอยดูตรงนู้นตรงนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็คอยทบทวนเกมของเรานะครับว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะวันนี้ผมผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะฮะต้องบอกว่าผิดพลาดค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราคำนวณไซส์ปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่ำเกินไปนะครับก็คือปลามันค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็สายไม่ไหวนะระเบิดไป ระเบิดไปสี่นะครับวันนี้นะครับสี่ตัวนะครับระเบิดเลี่ยมนะครับไม่เหลือครับตอนนี้เราก็ต้องทบทวนแล้วนะครับอันนี้เราเตรียมอุปกรณ์ชุดใหม่แล้วสำหรับคืนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปตามดูว่าคืนนี้เราจะได้ปลาอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับ คืนที่สองนะครับสำหรับการเดินทางคืนแรก yellow ไม่ได้ไปแล้วนะครับฟาวไปก็จะเป็นคืนนี้แหละนะครับมาดูกันนะครับสำหรับการตกปลากลางคืนนะครับจริงๆจังๆนะครับ ฝั่งอันดามันนะครับทุกคน ไปเจอกัน ทิ้งสมอก่อน